โอกาสนะคะเป็นของคนที่พร้อมกว่า เราไม่รู้เลยว่าเราจะเดินไปเจอใคร เราจะเดินไปเจอ เจ้านาย เราจะเดินไปเจอลูกน้อง เราจะเดินไปเจอแฟนเก่า เราจะเดินไปเจอโอกาสใหม่ๆในชีวิตตอนไหนนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่พร้อมนะคะ พร้อมรับโอกาสเสมอเนี่ย โอกาสจะเป็นของเขาค่ะ นั้นเรื่องการแต่งตัวนะ มองข้ามไม่ได้เลยนะคะ วันนี้จะทำให้คุณเข้าใจความสำคัญของภาพลักษณ์นะคะ ที่มีต่อความสำเร็จในชีวิต เข้าใจวิธีการแต่งกายนะคะแบบ Professional look สามารถเลือกใช้สีเสื้อผ้าได้เหมาะสมกับการทำงาน เพื่อเสริมสร้างความเข้าใจและสร้างรากฐานความสำเร็จของชีวิตค่ะ เรื่องภาพลักษณ์ใครว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่นะมันเป็นเรื่องใหญ่มากๆ แล้วก็เป็นเรื่องสำคัญมากๆนะคะ ที่จะทำให้คุณเนี่ย ปิดดีลได้นะคะ หรือว่าพลาดดีลนั้นๆได้เช่นเดียวกัน อยู่ที่การแต่งตัวของคุณเนี่ยแหละค่ะ ทำไมเราต้องให้ความสำคัญกับภาพลักษณ์นะคะ มีมีคำตอบให้ค่ะ เพราะว่าคุณมีโอกาสเพียงแค่ เจ็ด วินาทีเท่านั้นนะคะ ในการสร้างความประทับใจแรกพบนะคะ หรือ first impression สิ่งแรกนะคะที่คนเขามองเห็นเรา เขาไม่ได้รู้หรอกค่ะว่าคุณเก่งแค่ไหน ความเก่ง เขาจะรู้ต่อเมื่อ เมื่ออะไรคะ เมื่อมีโอกาสได้คุยกัน ถูกไหม แต่สิ่งแรกที่เขาเห็นเรานะคะ แล้วเขา ซื้อเรานะคะ หรือปฏิเสธเราเนี่ย ตั้งแต่เดินมาเลยค่ะ ตั้งแต่เดินมาแต่ไกลค่ะ ยังไม่ได้มีโอกาสอ้าปาก โชว์ skill ความเก่งแม้แต่คำเดียวนะคะ เขาดูจากเสื้อผ้าหน้าผม การเดิน บุคลิกภาพ มารยาทค่ะที่สำคัญ ที่คนจะตัดสิน เรานะคะว่าคนนี้เป็นคนที่น่าคุยด้วยไหม เป็นคนที่น่าให้โอกาสไหม เป็นคนที่น่าจะสัมภาษณ์งานไหม จะรับเข้าทำงานไหม นี่คือสิ่งที่เปิดใจนะ คุณมีเวลาเพียงเจ็ดวินาทีเท่านั้นเอง คุณจะบอกว่าอย่าตัดสินคนที่ภายนอก ไม่ได้นะ เพราะการ ทั้งหมดภายนอกเนี่ยมันคือสิ่งที่คุณสื่อสารออกมานะคะ ว่าคุณเป็นใครโดยที่คุณยังไม่มีโอกาส ต้องพูดเลยนะคะ มันก็เหมือนกับ หนังสืออะค่ะ เวลาคุณไปร้านหนังสืออะแล้วคุณเห็นโอ๊ยเล่มนี้สวยจัง เราก็หยิบมาดูก่อนถูกปะ เราจะรู้ว่าเนื้อหาในเล่มนี้เขียนดีมากน้อยแค่ไหนต่อเมื่อเรามีโอกาสที่อ่านนะคะ แต่สิ่งที่ดึงดูดใจให้เราอยากจะหยิบเขามาดูคืออะไรคะ ดูหน้าคือหน้าปกนะคือสีสันคือหน้าปก คือสิ่งที่มันดึงดูดมา หรือ ของนะคะ ขนมแพคเกจจิ้ง โอ้โห ขนม แพคเกจจิ้งดีๆ ขนมญี่ปุ่นนะ อุ้ยน่ากินจังเลย แพ็กเกจดูดีดูน่าอร่อยจังเลยนะ บางอย่างซื้อมาก็ไม่อร่อยใช่ปะแต่ซื้อแล้วไง เพราะว่ามันสวย อ่า เหมือนกัน คนเราก็เหมือนกันนะคะ เขาก็ซื้อเราจากบุคลิกภาพภายนอกที่ดูดีค่ะ พอซื้อมาแล้ว ค่อยมาวัดกันค่ะว่าเก่งจริงหรือไม่เก่งจริงนะอ่ะเพราะฉะนั้นการตัดสินกันด้วยภาพลักษณ์ภายนอกเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยค่ะ เพราะมันคือ first impression นะ การที่เรามีภาพลักษณ์ที่ดีนะคะ ส่งผลอะไรนะ ส่งผลให้คนนะคะเขาเกิดความประทับใจเรา เวลาที่เขาประทับใจเราเขาจะจดจำเราได้นะ เวลาเราไปทำความรู้จักนะคะ หรือไปมี connection ที่ไหนแล้วเราแต่งตัวดีแต่งตัวเหมาะสม มีมารยาทพูดจาดี มีสัมมาคารวะ เขาจะจำคุณได้นะคะ เวลาที่มันมีโอกาสอะไรดีๆเข้ามา ที่มันเหมาะสมกับคุณ เขาจะนึกถึงคุณ เพราะว่าเขาจำคุณได้ หลายๆคนเก่ง แต่ไม่ได้รับโอกาสนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องทำตัวให้ดึงดูดโอกาสเข้ามาหาเราด้วยนะเราเก่งอย่างเดียวไม่ได้นะคะโค้ชเชื่อว่าในห้องเนี้ยเก่งไม่ต่างกันนะคนเก่งมีเยอะความเก่งไม่ต่างกันโดยเฉพาะเด็กสมัยนี้นะคะ ความเก่งไม่ใช่เรื่องยากนะ แต่จะเปิดโอกาสยังไงที่เราจะได้โชว์ความเก่งนั้นอันนี้สำคัญนะที่มันจะต้องแข่งกันในเรื่องของการสร้างความประทับใจเพื่อเพิ่มโอกาสในชีวิตเรานะคะ ความประทับใจนะมันเกิดขึ้นนะคะอ่ะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่จะสามารถช่วยสร้างความประทับใจขึ้นอยู่กับคำพูดค่ะ wording คำพูด หรือถ้าภาษาเขียนคือการคำโปรยคอนเทนต์อะไรต่างๆนะคะ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ คือเรื่องของน้ำเสียงอ่ะจังหวะจะโคนน้ำเสียงที่เราใช้นะคะ เลือกใช้ในการพูดคำนั้นๆนะคะแล้วอีก ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มันคือ body language ภาษาท่าทางนะคะ การเดิน การยืน การนั่ง posture ต่างๆ สีหน้า แววตา และสำคัญคือเสื้อผ้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคุณภาพของเสื้อผ้าสไตล์การแต่งตัว ขนาดที่เหมาะสม รวมไปถึงสีที่เลือกใช้ทั้งหมดนะคะ มันอยู่ใน ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นส่วนสำคัญ เป็นน้ำหนักสำคัญเลยที่จะสร้างให้คนประทับใจเราหรือไม่ประทับใจเรานะคะ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวกกับ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ รวมเป็น เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันคืออวัจนภาษา ภาษาที่เราไม่ได้พูดด้วยปากถูกไหม อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ คือสิ่งที่เราพูดออกไปนะคะ เพราะฉะนั้นให้ความสำคัญให้ถูกต้องนะ หลายๆคนเตรียมตัวไปสมัครงานนะคะ เตรียมแค่การตอบคำถาม เพราะการไปกังวลในเรื่องของคำพูดจะตอบคำถามยังไง หรือบางคนจะ present งานนะคะนำเสนอเนี่ย ก็กังวลเลยว่าฉันจะพูดอะไรดีจะนำเสนออย่างไรดี นั่นคือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะที่คุณเตรียมตัว แต่อีก เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ อ่ะที่หลายๆคนพลาดนะคะ แล้วไม่ได้ให้ความสำคัญ คือเสื้อผ้าที่จะใส่ในวันที่ไปสัมภาษณ์ หรือเสื้อผ้าที่จะใส่ในวันที่คุณ present งาน ท่าทางการยืน จังหวะการพูด วิธีการนำเสนอที่น่าสนใจ การใช้ภาษามือที่สอดคล้องกับสิ่งที่คุณนำเสนอ เนี่ยอีก เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะ ที่ช่วยให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จในการนำเสนอหรือการสัมภาษณ์งานนะคะ คุณไม่มีโอกาสเป็นครั้งที่สองนะคะในการที่จะสร้าง first impression หรือความประทับใจแรกพบ เพราะมันก็พูดอยู่แล้วว่ามันเป็น first คือครั้งแรกนะ มันไม่มีโอกาสให้แก้ตัวนะคะ ความประทับใจแรกพบเนี่ยมันจะอยู่ยาวนานมากเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยจะต้องให้ความสำคัญนะ คิดให้ดีเตรียมให้ดีว่าคุณจะใส่เสื้อผ้าอะไร การ grooming หัวจรดเท้า หน้าผม แต่งหน้าแบบไหนผมเผ้าหวีให้เรียบร้อยยังไงความสะอาดของร่างกายการโกนหนวดเคราเล็บมือทุกอย่างเลยค่ะ หัวจรดเท้ารวมถึงรองเท้าเครื่องประดับกระเป๋านะคะ accessory ทั้งหมดเนี่ยมันล้วนก่อให้เกิด first impression ซึ่งถ้ามันเกิดขึ้นแล้วมันจะอยู่ไปตราบนานเท่านานเลย แต่ถ้าครั้งแรกคุณสร้างความประทับใจแรกพบให้เกิดขึ้นไม่ได้ โอกาสที่คุณจะแก้ตัวให้เขากลับมาประทับใจเนี่ยโอ้มันยากมากเลยนะ คุณต้องใช้ความพยายามเป็นสิบสิบเท่านะคะ กว่าจะพลิกนะพลิกความประทับใจให้กลับมาประทับใจได้นะคะ เพราะฉะนั้นการเตรียมตัวให้พร้อมนะคะง่ายกว่ามาก ในเรื่องของภาพลักษณ์นะคะ สิ่งที่มันเป็นองค์ประกอบของภาพลักษณ์นะ เราเรียกสามเหลี่ยมภาพลักษณ์นี้นะคะ เรื่องของ body language ภาษาท่าทางนะคะ เรื่องของ personality บุคลิกภาพนะคะ และ costume and grooming ก็คือการแต่งกายนะ การดูแลภาพลักษณ์ภายนอกนะคะ เรื่องของการแต่งกาย ทั้งหมดเนี่ยคือภาพลักษณ์ที่คนมองเห็น คุณจะจดจำใครอ่ะภาพลักษณ์ทำให้เกิดความประทับใจ คุณจะจดจำคนไหนในระหว่างสองคนนี้ ซ้าย ขวา จำใครคะ ใครโดดเด่นกว่าอ่าคนที่ใส่ชุดสีดำสูทดำนี้นะคะ เพราะอะไร ดูแล้วเป็นยังไงคะ ดูแล้ววิน่าทำความรู้จักจังเลย ดูแล้วผู้หญิงคนนี้ดูมีความสุข ดูมีความมั่นใจ มีแรงดึงดูดนะที่อยากจะทำความรู้จักนะคะ ดูแล้วโอ้เป็นคนที่มีความสามารถอ่ากับคนที่ใส่คาร์ดิแกนสีส้ม อีกคนนึงเป็นไงคะ ดูเป็นคนที่กลัว ดูเป็นคนที่ไม่มั่นใจ ดูประหม่า ดูเป็นคนไม่ใส่ใจรายละเอียดกับชีวิตอะไรก็ได้นะ มันส่งผลกับการทำงานค่ะ ถ้าเราไม่ใส่ใจกับการแต่งตัวกับตัวเองนะคะ มันมีแนวโน้มสูงมากเลยค่ะ ที่คุณจะเป็นคนไม่ได้ใส่ใจรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับการทำงาน มันก็มีโอกาสที่จะสร้างความผิดพลาดในการทำงานได้นะคะ มันไม่ใช่แค่เสื้อผ้าที่ใส่แต่เสื้อผ้าของคุณมันสื่อสารคนที่คุณเป็นออกมาให้คนเห็น นี่คือ first impression มันก็มีคำกล่าวนะคะของ Coco Chanel บอกว่า ถ้าคุณแต่งตัวแย่ คนจะจำเสื้อผ้าคุณได้ แต่ถ้าคุณแต่งตัวดี คนจะจำคุณได้ คุณอยากให้คนจำคุณหรืออยากให้คนจำเสื้อผ้าของคุณ คุณเลือกได้นะแน่นอนเราอยากให้คนจำเราได้ เพราะฉะนั้นเสื้อผ้านั้นนะคะ ต้องแต่งตัวให้ดี และเสื้อผ้านั้นต้องเสริมส่งเสริมเรา ให้เรามีบุคลิกภาพและมีภาพลักษณ์ที่ดีน่าประทับใจนะ ไม่ใช่ว่าจะใส่อะไรก็ได้ อันนี้ไม่ได้นะคะ การมีภาพลักษณ์ที่ดีนะคะ ก็ถือว่าเป็นกุญแจสำคัญที่จะช่วยให้เรานะได้ก้าวหน้าในการทำงานนะคะแล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิต เพราะฉะนั้นย้ำอีกครั้งว่าทุกอาชีพนะคะ ควรจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของภาพลักษณ์มันเป็น key to success